สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กุ๊กจะมา Exercise กล้ามเนื้อหน้าท้องกันนะคะ ก็คือตอนนี้มีปัญหาคือห่วงยางนะคะ ที่กุ๊กอยากจะเอาออกมากๆด้านข้าง แต่ไป Fitness ก็ไม่ได้เนาะเราก็เลย plan ว่าเราจะออกกำลังกายหน้าท้องวันละ 100 ครั้งนะคะ โดยการเล่นหน้าท้องส่วนด้านข้างนะคะ ข้างซ้าย 100 ข้างขวา 100 ค่ะ ใครสนใจนะคะ ลองมาฝึกพร้อมๆกัน เพราะว่ากุ๊กทำมาได้ประมาณ 7 วันแล้วค่ะ รู้สึกว่ามันกระชับมากขึ้นค่ะ ให้เรานะคะ set up โดยการนั่งนะ แล้วก็เอนหลังนิดนึงนะคะ พยายามโค้งหลังเหมือนตัว C เลย แล้วก็เอามือวางด้านหลังลักษณะนี้ เวลาที่เราขยับเท้าขึ้นลงค่ะ เราอาจจะขยับตัวนะคะ ขึ้นลงด้วยเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันทำงานมากขึ้นนะ พยายามอย่าออกแรงที่มือเยอะนะคะ โอเค พร้อมแล้วนะ แบบนี้นะคะ ให้เรายกขาสองข้างขึ้นมา เอ็นเข่าไปทางด้านขวาค่ะ แล้วก็ยกเท้าขึ้น จากนั้นยกขาขึ้นลงนะคะ กุ๊กจะทำข้างละ 100 ครั้งนะคะ แต่ว่าจะทำเบรก 50 ครั้ง พัก แล้วก็ทำอีก 50สำหรับใครที่ฝึกเป็นครั้งแรกนะคะ ถ้าเกิดรันยาวไม่ได้ก็ให้รันให้ยาวที่สุดอาจจะ 30 ครั้งแล้วก็เบรกนะคะ แล้วก็ทำต่อนะคะ จนกว่าจะครบ 100 ครั้งแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าก่อนที่กุ๊กจะมาทำ 50 ครั้งเนี่ย กุ๊กก็เริ่มจาก 30 ครั้งเหมือนกัน พอแข็งแรงขึ้นเราก็เพิ่มจำนวนมากขึ้น เบรกน้อยลง ลองเอาไปทำดูนะคะ เพราะว่ากุ๊กทำแล้วนะคะ รู้สึกว่ามันเห็นผลแล้วมัน firm แล้วก็ได้ LS แน่นอนถ้าเราทำประมาณ 1 เดือนนะคะ ติดต่อกัน ในช่วงที่เราออกแรงให้เราหายใจออกทางปากนะคะ โอเคค่ะ กูเบรกที่ 50 ครั้งนะคะ นอกจากจะได้การกระชับแล้วนะคะ เราเล่นต่อเนื่องหลายๆ ครั้งนานๆเนี่ยมันได้ในเรื่องของ cardio ด้วย burn ด้วยนะคะ ได้กล้ามเนื้อหัวใจด้วย โอเคค่ะ เราเบรกไปนานและมาต่อกันเลยนะคะ กุ๊กจะทำต่ออีก 50 ครั้งให้ครบ 100 ครั้งเลยมาเรามาต่อกันนะ เดี๋ยวกูหันด้านข้างให้ดูนะคะ ก็คือยังอยู่ข้างเดิมนะคะ ให้เราโค้งหลังเป็นตัว C นะคะ แล้วก็ยกขาขึ้นลงลักษณะนี้ กุ๊กจะไม่รู้สึกว่ากุ๊กเมื่อยมือนะ เพราะว่ากุ๊กแค่ใช้มือประคองกับพื้นเท่านั้น แต่กุ๊กจะใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องมากที่สุดในการขยับขึ้นขยับลงนะคะ โอเคค่ะ ใครที่ทำตามกุ๊กอยู่นะ ทำได้เท่าไหร่คะ อย่าลืมนะคะ รันให้ครบ 100 ครั้งนะคะ ตอน 1 ข้าง รับรองเห็นผลแน่นอนค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆนะคะครบ 100 ครั้งแล้วนะคะ โอเค เราเบรกแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนข้างโดยการเอนเข่าไปทางฝั่งข้างซ้ายนะคะ ใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องทางด้านขวานะคะ เอนเข่านะ เอนตัวไปด้านหลังพร้อมแล้วนะคะ ไปเลยค่ะ ขยับตัวขึ้นลงเล็กน้อยนะ ให้กล้ามเนื้อมันทำงานเยอะขึ้นนะคะ การเล่นหน้าท้องท่านี้นะ นอกจากจะได้หน้าท้องแล้วนะคะ ก็จะได้ในเรื่องของกล้ามเนื้อขาด้วยนะ ต้นขาของเราด้วยนะคะ ค่ะ หายใจลึกๆ ออกยาวๆนะคะ ไปให้สุดเลย ใครที่สามารถทำต่อเนื่องได้ยาวที่สุดอาจจะ 40 ครั้ง 50 ครั้ง 60 ครั้งนะคะ รันทีเดียวได้ ลองดูนะคะ challenge กับตัวเอง เย่ 50 ครั้งแล้วนะคะ แล้วก็เบรกนะคะ หายใจลึกๆออกยาวๆ ถ้ารู้สึกเมื่อยฝ่ามือนะคะ เมื่อยไหล่ก็ขยับหมุนข้อมือของเรานิดนึงนะ โอเคค่ะ เซตสุดท้ายของกุ๊กแล้วนะคะ อีกนิดเดียว เห็นไหมคะว่าเราใช้เวลาแค่ช่วงสั้นๆเองประมาณไม่ถึง 5 นาทีนะคะ ทำ 100 ครั้งนะคะ เราก็ได้กล้ามเนื้อกระชับค่ะ เหมาะมากๆกับคนที่ไม่มีเวลาไม่มีพื้นที่ไม่มีอุปกรณ์ในการ Exercise นะ ก็สามารถเอาท่านี้ไปลองทำได้นะคะ ครบ 100 ครั้งแล้วนะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะทุกคน ทุกคนลองทำแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ ยังไงคอมเมนต์มาบอกที่ใต้คลิปด้วยนะ ค่ะ หลังจากที่เรา Exercise กันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมยืดกล้ามเนื้อด้วยนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ลงคลิปทุกวัน 7:15 ตอนเช้าค่ะ ครั้งหน้าจะมีอะไรมาให้ challenge อีก ฝากติดตามนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกุ๊กผ่านช่องทางอื่นๆนะคะ Instagram TikTok Facebook และมาเป็นครอบครัวออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีกันค่ะ